แหลมบ่
เนาะ ตัวนั้นไปร่นเอาบ่เห็บออก ก็ได้ใส่มา มันบ่กัด
บ่ได้ผ่านี่แหม เอาหยังผ่าเลย
มีดน้อย
มีดน้อยตัวนี้เนาะ
ครับ
มีตัวนี้บ่
ตัวละติดอันนั้นอยู่
ตัวนี้มันมีขาบอยู่ ตัวนี้ปาดนี่เนาะบ่
ครับ
ปาดนี่เครื่องในถิ่มหมดหรือบ่ มันเน่า
เน่าก็ถิ่มครับ
ถิ่มหมด ตัวนี้มีดตัวนี้ปาดเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวบ่ทันได้ปาด ตัวนี้มีดหยังนี่ มีดรถขนบ่ มีดเด้
มีดไปทางให้เหรอตัวนั้น
อ๋อ ติดตัวไปเฮ็ดหยัง
มันก็ติดรถซาเล้งตลอดเนาะ ไปกรีดออกกรีดยางเนาะ
อันนี้หยัง ยากันยุง อ๋อ ยากันยุง โอเคนะครับ วันนี้เอาแค่
ไปก็ไป
เดี๋ยวว่ากาไว้เป็นหมูกินหมู
ว่าได้กินหมูนะเพิ่นเนาะ
มันจักโลนี่ กาว่าแต่แรกก็เห็นมาหมูตัวจักโล
ผมว่ามันเมื่อ 15 โล
ก็สั่งกันด้วย 17 19 22 หนึ่งคือนะครับ เจ้าที่เราเนี่ย วันนี้ชุดสมาร์ทของ 02 ใครหัวหน้าชุดครับ ฐานบารมี ฐานบารมีอยู่ในเขตเราไหม
มีที่จะสั่น
ฐานบารมี สามตัวไหม ตัวละถุงหมด
ไม่ ไม่ครับ ตัวนี้อยู่
ตัวเดียวนี้ ที่
โอ้ย ได้มายังไง
ใส่บ่วงรัดปลามันนะ ในเขตยวนเอามาจับ ว่า 10 หลัง ทางปลามันเข้ามาเนี่ย
หมายความว่าปลากับปลามันนี่วะ ต่อกัน
ครับ
ใส่จักหลัง ใส่เมื่อวานหรือใส่อะไร
ใส่มาลงคลิปแรก มืออะไรวะ
ใส่ 10 มือแล้ว แต่เพิ่งมาย่างมื้อนี้บ่